สวัสดีครับทุกคนนะครับ พบกับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ
믿 기지가 않 았어요.
วันนี้ได้มีโอกาสไปดูหนังเรื่อง NCT Dreams The Movie นะครับผม
한 번도 보 지 못 했던 광경이었어요. 이제 드 디어
ซึ่งก็เป็นหนังรวมบอยแบนด์นะฮะ
완 벽 해졌 구나.
ที่เป็นวง NCT ที่หลายๆคนฮิตกันชอบกันนะครับ ก็เป็นวงที่ผมไม่ได้ติดตาม <laughs> คือผมไม่ได้เป็นแฟนคลับวงนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยเห็นแบบว่าที่นั่งเต็มหมดเลยนะฮะเกือบทุกที่นั่งเลยคือฉายไม่กี่รอบแต่ว่า
팬들이 보는 순간 싹 녹듯이 많은 것이 사라지는 게 너무 기억에
โอ้โหคนมาดูหลั่งไหลมาดูเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูเนี่ยเขาก็แจกทั้งโปสเตอร์แล้วก็
벅 차오르 더라고요. 떨어 질 수 는 없는 것 같 아요.
โปสการ์ดนะฮะ แล้วก็ รูปศิลปินเล็กๆนะ แต่ตัวหนังเนี่ยจริงๆผมก็ตีตั๋วไปดูเพราะว่าผมอยากจะรู้จักวงนี้มากกว่านี้ คือผมเห็นมาเยอะละ NCT NCT อะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ Seven หรือว่า BTS เนี่ยเราก็รู้จักในระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ NCT เนี่ยเราแทบจะยังไม่รู้จักเท่าไหร่
제 가 경험할 수 있 는 것 중 에 가 장 아 름다운 순 간을 주 셔서 너무 감사하고
เราก็เลยคิดว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะ ทำให้เรารู้จักวงได้มากขึ้นนะฮะ ซึ่งก็ใช่ เราก็จะได้เห็น การทำงานของเขาเบื้องหลังของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
We are
แล้วก็แ ต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นแบบเชิงสารคดีว่าวงนี้เป็นยังไงกำเนิดมาได้อย่างไร
NCT Dream.
แล้วก็มารวมตัวกันยังไงอะไรเงี้ย มีภาพ footage ตั้งแต่วันแรกยันวันปัจจุบันอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้ให้ดูอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าหนังเรื่องนี้จะเล่าประมาณว่าในการทำงานเนี่ยแต่ละคนจะคิดกับอีกคนนี้ยังไงอะไรเงี้ย คนนี้เวลาร่วมงานด้วยแล้วจะเป็นยังไง ลักษณะนิสัยแต่ละคนเป็นยังไง ซึ่งคนที่เป็นแฟนคลับก็น่าจะยิ่งชอบเพราะว่าเราจะได้เห็น moment ใกล้ๆเลยนะครับ คือแบบว่าเข้าไปใกล้ๆศิลปินอะไรเงี้ย ในจุดที่ว่าถ้าเราอยู่ในคอนเสิร์ตอ่ะ มันก็จะเหมือนกับเราจะต้องอยู่ห่างๆด้วย แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเหมือนกับเราได้อยู่ใกล้ๆเขา เราได้แบบว่า ซ้อมไปพร้อมๆกับเขา เราได้ดูว่าพวกเขาคุยอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าการเตรียมตัวเตรียมงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เขาต้องเผชิญต้องสู้อะไรเงี้ย ช่วงที่เขาอ่านจดหมายของแฟนๆอะไรเงี้ย ก็จะมีความซาบซึ้งอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าใครยิ่งติดตามหรือว่ารักวงนี้อะไรเงี้ย คุณจะได้เห็นศิลปินแบบว่าใกล้ๆแน่นอนบนจอใหญ่ ซึ่งแค่นี้ก็อาจจะคุ้มแล้วก็ได้สำหรับบางคนอะไรเงี้ยนะฮะ ใครที่ต้องการจะเสพ moment ต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะของวงนี้ โดยเฉพาะยิ่งหนังมันก็จะตัดสลับกับช่วงตอนที่เขา performing เพลงต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งพออยู่บนเวทีใหญ่เนี่ย แล้วยิ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ที่จัดขึ้นมาแล้วก็เขาก็บันทึก capture ตรงนั้นเนี่ยมาฉายให้เราดูด้วยเนี่ยบนจอโรงภาพยนตร์เนี่ย ก็เชื่อว่าแค่นี้ก็ฟินมากๆแล้วสำหรับคนที่รักวงนี้นะฮะ ทั้งเพลงฮิตๆเพลงเด่นๆ ซึ่งหลายเพลงผมก็คุ้นๆหูอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่า ก็ถือว่าเป็นหนังที่สามารถ cap สิ่งเหล่านี้ไว้ได้นะครับ เป็นความฝันของเหล่า member ที่คิดว่า ถึงแม้ว่าการแสดงอยู่บนเวทีเนี่ยมันจะไม่ใช่สิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไป แต่ความประทับใจอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าความทรงจำเนี้ยแน่นอนว่ามันจะยังอยู่กับแฟนๆไปอีกยาวนานแน่นอน และรวมถึงพวกเขาด้วยนะครับ ที่เขาคิดว่าต่อให้ถ้าวันหนึ่งจะแยกย้ายกันไปยังไงเนี่ยนะครับ แต่ว่าวงมันไม่ได้แปลว่าต้องถูกยุบ มันอาจจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ เพราะเขาก็รู้สึกว่ายังไงเวทีเนี่ยมันคือสิ่งที่ปลดปล่อยความเป็นตัวของเขา แล้วก็ความสามารถของเขาระเบิดพลังอ่ะได้ดีที่สุดแล้วนะฮะ ดูแล้วก็ประทับใจครับ แต่ว่าดูจบปั๊บไฟไหม้ห้างเลยจ้า เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็ตอนแรกผมเห็นคนวิ่งไปทางหนีไฟ ผมก็คิดว่าเฮ้ยได้ข่าวว่า NCT เพิ่งกำลังมาเมืองไทยในช่วงนี้พอดีด้วย แล้วก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าศิลปินอาจจะแบบขึ้นมาบนทางพิเศษมาต้อนรับ big surprise ปรากฏว่า big surprise จริงๆด้วยจ้าปรากฏว่าไฟไหม้ครับทุกคนก็เลยวิ่งลงไปกับเขานะครับหนีออกจากห้างนะฮะแต่ก็โชคดีตรงที่ว่ามันก็ไม่ได้ไหม้หนักอะไรนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ ของการดูหนังเรื่องนี้แล้วก็วิ่งหนีไฟไหม้ในห้างด้วยนะครับ ยังไงใครที่อยู่ในโรงหนังก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับ บางทีอยู่ในโรงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเอาตัวรอดยังไงก็ต้องดูทางหนีไฟไว้ดีๆด้วยนะครับทุกคน ส่วนใครที่ชอบรีวิวผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง NapatSL ใน YouTube และ BIG NAPAT ใน TikTok นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ